สวัสดีค่ะ กลุ่มของเราจะมานำเสนอหัวข้อการตรวจสอบสถานที่ผลิตอาหารตามหลักเกณฑ์ GMP สุขลักษณะทั่วไปนะคะ โดยทางเรานะคะได้ใช้กรณีศึกษาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บ้านนุ่มค่ะ ซึ่งตามหลักของ GMP นะคะ เราจะพิจารณาจำนวน 6 ข้อด้วยกันค่ะ ประกอบด้วย 1. สถานที่ตั้งและอาคารการผลิตค่ะ 2. เครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิต 3. การควบคุมกระบวนการผลิต 4. การสุขาภิบาล 5. การบำรุงรักษาและการทำความสะอาด 6. บุคลากรและสุขลักษณะของผู้ปฏิบัติงานค่ะ เริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ สถานที่ตั้งและอาคารการผลิตค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บ้านนุ่มตั้งอยู่ที่เลขที่ 80 ถนนเมืองสมุทร ตำบลหายา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ร้านที่เราใช้นะคะ สถานที่ผลิตอยู่ใกล้กับบ้านพักอาศัยค่ะ ตัวของสถานที่ตั้งนะคะ อยู่ในซอยเล็กติดกับถนนค่ะ ในบริเวณสถานที่ที่ตั้งนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ที่มีใบไม้ร่วงอยู่ตลอดเวลาค่ะ จึงทำให้มีปัญหาเรื่องฝุ่นละออง ในบริเวณที่ผลิตนะคะ มีการสะสมของสิ่งที่ไม่ได้ใช้งานแล้วอยู่บ้างค่ะ เช่น ขวดพลาสติก แผงไข่ รวมไปถึงตู้น้ำหยอดเหรียญด้านหน้าร้านนะคะ ซึ่งจากการสอบถามทางเจ้าของร้านนะคะ พบว่าตู้นี้เป็นของทางร้านเองค่ะ แต่ว่าได้ชำรุดไปแล้ว ซึ่งอาจเป็นแหล่งสะสมของฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกได้ค่ะ ไม่พบการสะสมของสิ่งปฏิกูลที่ทำให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นและเป็นแหล่งของเชื้อโรคค่ะ ไม่พบวัตถุอันตรายในบริเวณที่การผลิต เนื่องจากมีการจัดแยกอย่างเป็นสัดส่วนค่ะ และไม่มีน้ำขังแฉะและสกปรก เพราะว่าทางร้านนะคะได้มีการต่อท่อจากบริเวณล้างค่ะ ไปยังท่อระบายน้ำทิ้งสาธารณะค่ะ แต่ว่าไม่พบการใช้ตะแกรงดักเศษที่บริเวณล้างนะคะ เนื่องจากทางร้านได้บอกว่า มีการเทเศษอาหารออกไปทิ้งก่อนจะนำไปล้างเสมอค่ะ ในส่วนของอาคารการผลิตนะคะ พื้นผนังเพดานรวมไปถึงสิ่งที่ยึดเกาะอยู่ด้านบนนะคะ ยังมีความสะอาดที่ไม่เพียงพอค่ะ เนื่องจากบริเวณซอกและมุมด้านบนนะคะ ยังพบฝุ่นและหยากไย่อยู่ค่ะ ภายในบริเวณผลิตนะคะ มีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะ แต่ว่าหลอดไฟนั้นยังไม่มีฝาครอบค่ะ การระบายอากาศภายในร้านนะคะ มีการติดตั้งพัดลมทั้งด้านบนแล้วก็ตั้งกับพื้นค่ะ แต่ว่ายังมีฝุ่นเกาะอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ และยังพบว่ามีการเลี้ยงสัตว์ภายในบริเวณอาคารผลิตนะคะ ไม่มีการป้องกันหรือกั้นเขตสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ สำหรับการตรวจสอบในหัวข้อแรกนะคะ ทางเราจึงได้ให้คำแนะนำว่าควรมีการจัดการกับสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วให้เป็นระเบียบค่ะ แบ่งแยกสัดส่วนให้ชัดเจน ในส่วนของตู้น้ำหยอดเหรียญด้านหน้าร้านนะคะ ควรมีการติดต่อเพื่อให้มีการซ่อมแซมและกลับมาใช้งานได้ปกติค่ะ รวมไปถึงการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ เนื่องจากว่าทางร้านนะคะอยู่ใกล้กับถนน และก็ในบริเวณละมีใบไม้ร่วงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเรื่องฝุ่นละอองได้ค่ะ ในส่วนของเพดานและสิ่งที่ติดอยู่ด้านบนนะคะ ควรมีการนำออกมาทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ เนื่องจากว่าฝุ่นที่เกาะด้านบนนะคะ สามารถตกลงมายังบริเวณการประกอบอาหารได้ค่ะ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะคะ ควรมีการทำคอกหรือกรงกั้นค่ะ เพื่อที่ว่าพื้นที่ของสัตว์จะได้แบ่งแยกกับพื้นที่การผลิตอย่างชัดเจนค่ะ และรักษาระยะห่างเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเข้าสู่อาคารการผลิตด้วยค่ะ ในหัวข้อที่2นะคะ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ส่วนใหญ่นะคะ จะทำมาจากไม้ อลูมิเนียม และพลาสติกค่ะ ในส่วนของเขียงที่ใช้นะคะ มีทั้งแบบไม้ พลาสติก ซึ่งเขียงไม้ที่ใช้นะคะ จะมีราดำขึ้นเล็กน้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีสภาพที่ดีอยู่ไม่หลุดร่อน ในส่วนของอุปกรณ์อื่นนะคะ จะทำจากอลูมิเนียมและพลาสติกเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีลักษณะที่สมบูรณ์ไม่แตกหักหรือบิดเบี้ยวค่ะ โต๊ะที่ใช้ปฏิบัติงานนะคะ มีความสูงที่เหมาะสมค่ะ และก็ทำมาจากวัสดุผิวเรียบนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และติดตั้งห่างจากพื้นเหมาะสมค่ะ ในส่วนของโต๊ะปฏิบัติงานนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ สามารถนำตัวเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้แล้วนะคะ ไปทำความสะอาดได้อย่างง่ายและทั่วถึงค่ะ ซึ่งคำแนะนำสำหรับหัวข้อนี้นะคะ จากการสังเกตนะคะ จะเห็นว่ามีการใช้เขียงไม้อยู่ จึงแนะนำว่าควรเปลี่ยนไปใช้แบบพลาสติกแทน หรือควรมีการทำความสะอาดและตากแดดให้แห้งสนิทค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะคะ รวมถึงโต๊ะปฏิบัติงานมีความสมบูรณ์ดีค่ะ แต่ว่าควรมีการจัดการให้เป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ เพื่อการใช้งานและการทำความสะอาดที่สะดวกมากขึ้นค่ะ
หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการควบคุมกระบวนการผลิตค่ะ โดยทางร้านนะคะ จะมีการซื้อวัตถุดิบมาจากตลาดที่สดใหม่ทุกวัน และจะซื้อในปริมาณที่เพียงพอที่จะต้องใช้ในแต่ละวันค่ะ และการล้างทำความสะอาดนะคะ จะแยกระหว่างผักที่กินสุกกับผักกินดิบ และจะล้างทำความสะอาดโดยการแช่ในเบกกิ้งโซดาค่ะ จะมีการแยกวัตถุดิบที่สดกับปรุงสุกแล้วออกเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน น้ำที่สัมผัสกับอาหารนะคะ เป็นน้ำกรองที่สามารถบริโภคได้จากเครื่องกรองน้ำ ส่วนน้ำที่ให้ลูกค้านะคะ จะเป็นน้ำแพ็คบรรจุขวดค่ะ น้ำแข็งนะคะ จะรับมาจากโรงงานที่มีมาตรฐานผ่านมาตรฐาน ISO 9001 สามารถบริโภคได้ บรรจุภัณฑ์นะคะ จะใส่อาหารที่ปรุงสุกแล้วในกล่องพลาสติกที่ปิด สนิทค่ะ สำหรับกลับบ้าน แต่ถ้าเป็นการนั่งทานที่ร้านนะคะ จะใส่เป็นจานกระเบื้องค่ะ ข้อแนะนำในหัวข้อนี้นะคะ คือ 1. การใช้เบกกิ้งโซดาควรใช้เครื่องวัดที่ได้มาตรฐาน เช่น ช้อนตวง เพราะอาจจะทำให้เกิดการใส่สารเคมีที่มากเกินปริมาณนะคะ แล้วก็ อาจจะส่งผลอันตรายต่อผู้บริโภคได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ แนะนำเกี่ยวกับการเก็บรักษาวัตถุดิบอย่างเหมาะสม เนื่องจากทางร้านนะคะนำผักบางชนิดนะคะ มาผ่านกระบวนการปรุงสุกแล้วเก็บไว้ในภาชนะบรรจุ เพื่อรอการนำมาใช้ต่อในกระบวนการผลิต แต่ไม่ได้เก็บไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งอาจก่อให้เกิดการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ได้ จึงแนะนำให้มีการเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาผ่านกระบวนการครั้งต่อไปค่ะ ส่วนหัวข้อที่ 4 นะคะ เป็นการสุขาภิบาล โดยน้ำที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำประปาที่มีการเติมคลอรีนฆ่าเชื้อ ถังขยะนะคะ จะเป็นถังขยะที่ เป็นถุงขยะแทนค่ะ แต่ไม่มีฝาปิดนะคะ โดย การจะมีการทิ้งขยะทุกวันโดยเอาไปวางไว้นอกร้านนะคะ แล้วก็มีรถขยะมาเก็บทุกเช้าค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในอาคารอาศัย มีจำนวนหลายที่ที่แต่แล้วก็เพียงพอต่อผู้อาศัยและผู้ผลิตนะคะ มีอ่างล้างมือและน้ำยาล้างมือติดกับห้องน้ำ อ่างล้างมือบริเวณผู้ผลิตเป็นแบบก๊อกน้ำที่ใช้มือเปิด และติดตั้งไว้ในบริเวณที่สะดวกต่อผู้ผลิตที่สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ ส่วนเรื่องการกำจัดสัตว์พาหะที่อาจก่อให้เกิดการปนเปื้อนนะคะ จะมีการกำจัดทุกๆสัปดาห์ โดยมีการใช้สารเคมีเข้าร่วมด้วยค่ะ โดยข้อแนะนำสำหรับหัวข้อนี้นะคะ คือ 1. แนะนำให้มีการใช้ถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด เพื่อป้องกันสัตว์พาหะหรือสัตว์เลี้ยงเข้าไปคุ้ยเขี่ยหรือไม่ส่งกลิ่นที่พึงประสงค์นะคะ 2. แนะนำให้มีการใช้ตะแกรงกรองเศษอาหารตกลงสู่ท่อระบายของอ่างชำระล้างเพื่อป้องกันการอุดตันที่ส่งผลให้เกิดการเน่าเสียได้ค่ะ 3. แนะนำให้มีอุปกรณ์ที่ทำให้มือแห้ง 4. นะคะ นอกจากบริเวณร้านนะคะ มีการ เลี้ยงสัตว์แล้วนะคะ คือจะไม่มีการป้องกัน ให้สัตว์เข้าสู่บริเวณในร้านค่ะ จึงได้แนะนำว่าควรไม่ให้สัตว์นะคะ เข้ามาในบริเวณการผลิต โดยอาจจะมีที่กั้นหรือแบ่งสัดส่วนในการเลี้ยงอยู่นอกบริเวณร้านค่ะ เนื่องจากอาจก่อให้เกิดการปนเปื้อนต่างๆได้
หัวข้อที่ 5 นะคะ การบำรุงรักษาและการทำความสะอาดค่ะ อาคารผลิตโดยรวมนะคะ อยู่ในสภาพที่สะอาดค่ะ แต่ผนังและเพดานบางจุดนะคะ มีการสะสมของหยากไย่และฝุ่นเล็กน้อยค่ะ เครื่องมือ เครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิตนะคะ มีการทำความสะอาดก่อนและหลังปฏิบัติงานค่ะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน มีการทำความสะอาดตามความเหมาะสม ระหว่างการกระบวนการผลิตที่เกิดการหมักหมมค่ะ โดยจะมีการล้างกระทะตะหลิวก่อนและหลังปฏิบัติงานค่ะ มีการเช็ดทำความสะอาดโต๊ะภายในร้านหลังจากที่ผู้บริโภคเนี่ยใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งค่ะ เพื่อไม่ให้มีเศษอาหารหรือสิ่งสกปรกนะคะ อยู่บนโต๊ะอาหารค่ะ การเก็บอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ ยังไม่เป็นสัดส่วนที่ชัดเจนค่ะ และสถานที่ใช้เก็บอุปกรณ์นะคะ อาจเกิดการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์และฝุ่นละอองได้ค่ะ การลำเลียงขนส่งภาชนะและอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ ยังมีการปนเปื้อนของฝุ่นละอองที่ติดอยู่กับภาชนะค่ะ เครื่องมือ เครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิตนะคะ มีการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ แต่ก็ยังมีอุปกรณ์บางชนิดนะคะ เช่น เขียงไม้ที่มีการผุพังของไม้และมีราสีดำขึ้นอยู่ค่ะ มีการจัดเก็บสารเคมีทำความสะอาด และฆ่าเชื้อ และสารเคมีที่ใช้ในการบำรุงรักษา แยกออกจากสารเคมีที่ใช้กำจัดแมลงค่ะ แยกสารเคมีที่ใช้ในการผลิตอาหารเช่น วัตถุเจือปนออกจากสารเคมีอื่นอย่างชัดเจนค่ะ แต่มีการเก็บที่ไม่เหมาะสมค่ะ เนื่องจากภาชนะที่ใช้เนี่ยไม่มีฝาปิดที่มิดชิดค่ะ และไม่มีการติดป้ายแสดงชื่อของสารเคมีที่ชัดเจนค่ะ ข้อแนะนำนะคะ ข้อแรกนะคะ ควรมีการทำความสะอาดตัวอาคาร พื้น ผนัง และเพดานอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อไม่ให้มีการสะสมของฝุ่นที่อาจจะตกลงมาปนเปื้อนในอาหารค่ะ ข้อ 2 นะคะ ควรมีการเก็บอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดแล้วให้เป็นสัดส่วนค่ะ และสถานที่เก็บเนี่ย ที่สามารถป้องกันการปนเปื้อนจากฝุ่นละอองได้ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ควรมีมาตรการการลำเลียงขนส่งภาชนะและอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดแล้ว เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากฝุ่นละอองหรือสิ่งสกปรกระหว่างการขนส่งค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ควรเปลี่ยนมาใช้เขียงพลาสติกแทนเขียงไม้ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ที่เจริญบนเขียงไม้ เช่นราดำค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ควรเลือกภาชนะที่เก็บสารเจือปนอย่างเหมาะสมค่ะ โดยมีฝาปิดมิดชิด และมีการติดป้ายแสดงชื่อสารเคมีอย่างชัดเจนค่ะ หัวข้อที่ 6 นะคะ บุคลากรและสุขลักษณะผู้ปฏิบัติงานค่ะ ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ไม่เป็นโรคหรือเป็นพาหะของโรค เช่น โรคทางเดินหายใจ หรือโรคทางเดินอาหารค่ะ ไม่มีบาดแผลอันก่อให้เกิดการปนเปื้อนกับกระบวนการผลิตและผลิตภัณฑ์ค่ะ ไม่เป็นโรคติดต่อหรือโรคน่ารังเกียจตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และได้มีการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ผู้ผลิตนะคะ มีการสวมเสื้อผ้าที่สะอาดเหมาะสมต่อการปฏิบัติงานค่ะ โดยมีการสวมผ้ากันเปื้อนนะคะ ในขณะที่ปฏิบัติงานค่ะ ผู้ปฏิบัติงานนะคะ มีการสวมใส่เครื่องประดับคือสร้อยข้อมือค่ะ และไม่มีการสวมใส่ถุงมือค่ะ มือและเล็บของผู้ปฏิบัติงานนะคะ สะอาดค่ะ ไม่มีการไว้เล็บยาวหรือมีเล็บดำค่ะ ผู้ปฏิบัติงานนะคะ จะล้างมือก่อนเริ่มปฏิบัติงาน และภายหลังจากกลับจากห้องน้ำห้องส้วมทุกครั้งค่ะ ผู้ปฏิบัติงานนะคะ มีการสวมหมวกผ้าคลุมผม ซึ่งสามารถคลุมเส้นผมตลอดใบหู ป้องกันการปนเปื้อนจากเส้นผม รังแค และสิ่งสกปรกอื่นๆ ในส่วนของหนังศีรษะที่สามารถตกลงมาในกระบวนการผลิตและผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ ข้อแนะนำนะคะ ข้อที่ 1 ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ควรมีการใส่ถุงมือขณะปฏิบัติงานค่ะ เนื่องจากผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสวมใส่เครื่องประดับค่ะ อาจทำให้มีการปนเปื้อนหรือมีสิ่งแปลกปลอมตกลงไปในอาหารได้ค่ะ หากผู้ปฏิบัติงานไม่สวมใส่ถุงมือนะคะ ก็ควรถอดเครื่องประดับออกค่ะ ข้อ 2 นะคะ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยควรมีการฝึกอบรมด้านสุขลักษณะและความรู้ทั่วไปในการผลิตอาหารค่ะ และมีการติดป้ายคำเตือนหรือคำแนะนำด้านสุขลักษณะตามจุดปฏิบัติงานค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ